ฮอร์โมนตัวหนึ่งนะครับที่จะช่วยในการเห็นไหม จุลินทรีย์ทำงานดีมากเลยนะทำให้ขั้วดอกพวกนี้เหนียววิธีนี้สามารถลดได้ทุกประเภทเลยนะ ผักกินใบจะงามมากนะครับ พอขั้วดอกเหนียวก็จะทำให้ลดอัตราการร่วงของ เมล็ดพริกนะครับก็ใส่ไปเลย ดอกก็สมบูรณ์ช่วยเพิ่มความเขียวเข้มของใบเพื่อนสังเกตดูใบของฮีโร่อะเขียวเข้มมากนะครับ สวัสดีครับพบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับ มีเพื่อนๆถามมาว่า พี่ฮีโร่ พริกที่สวน ยังไม่ทันแดงเลย ก็ร่วงหมดแล้วนะครับไม่ได้เก็บลูกเลยนะครับ ปลูกยังไงก็กำลังจะแดงๆก็ร่วงหมดเลย เดี๋ยวฮีโร่จะให้ดู เป็นแบบนี้หรือเปล่า เนี่ยแบบนี้หรือเปล่า ที่สวนของฮีโร่นี่มันเกิดจากการแก่นะครับ สุกงอมแล้ว เนี่ยมันงอม มันก็ร่วงเป็นปกตินะครับ แต่ตอนนี้ที่สวนของฮีโร่ มันเจอกับเพลี้ยไฟมาลง เนี่ยเพลี้ยไฟจะทำให้ใบ หงิกอย่างนี้เลยนะครับ แล้วการแตกยอดก็จะชะงักลง นี่ขนาดเพลี้ยไฟลงนั่นเพื่อน แต่ว่าดูดูไอ้ดอกสิ ดอกเขาเต็มเต็มเต็มต้นเลยนะตุ่มตาดอกอะไรเต็มต้นนะครับ เนี่ย อัตราการร่วงน้อยมากนะครับซึ่งวันนี้ฮีโร่จะพามาทำ ฮอร์โมนตัวหนึ่งนะครับที่จะช่วยในการ ทำให้ขั้วดอกพวกนี้เหนียวนะครับพอขั้วดอกเหนียวก็จะทำให้ลดอัตราการร่วงของ เมล็ดพริกนะครับกับพวกดอกเนาะ ลดอัตราการร่วงลงนะครับ ทำให้พริกของเรามี มันไม่ร่วงเนาะทีนี้เราก็เก็บได้นะครับดูพริกของฮีโร่ เพื่อนๆสังเกตดูมันเขียวแล้วก็แดง กินไม่ทันครับ ดกมากนะครับแล้วก็ไม่มีร่วงเลย ไปไปดูวิธีการทำกัน และนี่นะครับก็คือฮอร์โมนที่ว่า ฮอร์โมนชุดนี้นะครับ ได้มาจากการหมักของกล้วยนะ เพื่อนสังเกตดู เห็นไหม จุลินทรีย์เขาทำงานดีมากเลยนะ เห็นไหม ดู ซึ่งวิธีการทำนะครับเพื่อนไปหาขวดโหลแบบนี้นะมานะ เป็นขวดพลาสติกก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกขวดหนึ่งฮีโร่จะมีประจำสวนนะครับ ฮีโร่จะหมักทิ้งไว้นะครับ หมักทิ้งไว้ประมาณเดือนหนึ่ง ใช้ได้ดีมากใช้กล้วยนะครับ ทำกล้วยหนึ่งลูกมาอย่างนี้นะ ใส่ไปทั้งหมดเลย จะหั่นไม่หั่นก็ได้นะครับ ใส่ไปเลย อืมแบบนี้นะครับ กล้วยน้ำว้าหรือกล้วยอะไรก็ได้นะครับ ไม่ต้องมีส่วนผสมอย่างอื่นนะใส่เฉพาะกล้วยอย่างเดียว สำหรับวิธีการใช้นะครับ คนๆ เนี่ยอันนี้นำไปรดราดนะครับเนี่ย เนี่ยได้มา หนึ่งบิ๊กเกอร์ เพื่อนๆไปนำถังสีมานะ แล้วก็เติมน้ำสักครึ่งถังแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไปเลย นำไปรดใต้โคนนะครับ โคนพริก วิธีนี้สามารถรดได้ทุกประเภทเลยนะ ผักกินใบจะงามมากนะครับ ตัวจุลินทรีย์จากกล้วยอ่ะจะช่วยในการเสริมราก แล้วก็ช่วย กระตุ้นให้มันลำต้นมันแข็งแรงนะครับ ส่งไปยังดอก พวกพืชที่สร้างดอกนะ จะมีโคนดอกที่เหนียวนะครับ และอีกอย่างเราก็สามารถนำไป ผสมกับหัวฉีดฉีดพ่นก็ได้นะครับ เนี่ยรดอย่างนี้เลย รดทุกๆอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ละครั้งนะครับ ช่วยในการเร่งดอกนะครับ เร่งดอกเร่งใบ เพิ่มความเขียว เพื่อนดูใบของมะเขือฮีโร่สิ เขียว เขียวเข้ม เขียวงามมากเลย เนี่ยเขาเรียกว่าใบที่สมบูรณ์ จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ แล้วก็ดอก ดอกก็สมบูรณ์ครับ และสำหรับในการฉีดพ่นนะครับ ให้เพื่อนๆทำการตวง น้ำ หมักกล้วยของเรานะครับ อยู่ที่หนึ่ง หนึ่งแก้วนี้นะ ต่อน้ำปริมาณหนึ่งลิตรนะครับ เต็มพอดี ส่วนกากที่เหลือเราก็นำไปเทใส่ที่เราหมักเหมือนเดิมนะครับ อัตราส่วนที่ใช้ก็น้ำหนึ่งลิตรนะครับ ต่อ น้ำหมักของเรานะครับ หนึ่งแก้วเป๊ก ไปทำการฉีดได้เลยนะครับ ไม่ต้องผสม ซันไลท์ไม่ต้องผสมตัวจับใบทั้งสิ้นนะครับ ฉีดตัวนี้อย่างเดียวเลย พอเราได้ตัวฮอร์โมนมาแล้วใช่ไหมครับ ทำการฉีดไปเลย เวลาในการฉีดควรจะฉีดในช่วงเช้านะครับ ฮอร์โมนทุกตัวนะ ควรฉีดในช่วงเช้า เพราะว่าแสงแดดนะครับจะช่วยกระตุ้นฮอร์โมนของเรา ให้มีประสิทธิภาพ ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เนี่ยป้องกันพริกร่วง ป้องกันดอกร่วง ฉีดไปเลยนะครับ ตัวในกล้วยวิตามินเยอะมากนะครับ พอทำการหมักเสร็จปุ๊บน่าจะมีจุลินทรีย์มาช่วยอีกนะครับ ต้นขนาดเล็กเราก็ฉีดได้นะครับ ช่วยเพิ่มความเขียวเข้มของใบ เพื่อนสังเกตดูใบของฮีโร่อะ เขียวเข้มมากนะครับ นี่เป็นถั่วฝักยาวกำลังกำลังจะเลื้อยแล้วเนี่ย ฉีดไปเลย พวกมะกรูดเนี่ยมะนาวเนี่ยฉีดได้ มะเขือกำลังติดลูกนะครับฉีดไป เพื่อช่วยให้ดอกขั้วดอกเหนียวนะครับลูกเหนียว ใบเขียวเข้มนะครับคลอโรฟิลล์ ในใบสร้างสังเคราะห์แสงได้ดีนะครับ ประเภทมะเขือเทศที่กำลังติดดอกเนี่ยชอบมากเลยนะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับพอเวลาเราหมักไปอ่ะ ตัวกลิ่นนะครับของน้ำหมักเราอ่ะมันจะช่วยไล่แมลง ได้เป็นอย่างดีนะ พอพอไล่แมลงเสร็จมันจะมีสารอีกตัวหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ ทั้งไล่ทั้งล่อนะครับ ล่อแมลงตัวดีเข้ามา ช่วยในการผสมเกสร โอเคเนาะวันนี้ผมก็มาแนะนำ วิธีการป้องกันพวก ดอกพริกร่วงพริกร่วงก่อนที่จะถึง วันที่มันจะสุกเนาะ ไม่ได้เก็บสักทีเลยนะครับเพื่อนๆเราถามมาว่า พี่ฮีโร่มีวิธีป้องกันไหม ผมมันก็ไม่ร่วงเนาะเพราะว่าผม ผมทำอย่างนี้แล้วทุกอาทิตย์นะครับ แต่เพื่อนๆดูโอ้ดกมากเลย ฉีดเข้าไป งามมากครับ โอเคเนาะวันนี้ก็มากับสาระความรู้ดีๆ เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แต่ฮีโร่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ ทำการเกษตรแบบง่ายๆปลอดสารเนาะ ที่เพื่อนๆถามฮีโร่มาว่า มีวิธีการป้องกันไหมนะครับก็ทำตามนี้เลยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดู จะให้ดู มันไม่ได้เกิดจากแมลงนะครับ มันเกิดจากพริกของฮีโร่มันเก๋แล้ว มันงอมครับเห็นไหม เนี่ยงอมแล้ว นี่เขาก็จะร่วง โอเคเนาะวันนี้เนาะ ถ้าคิดว่าคลิปของฮีโร่มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ไปให้กับคนที่ยังไม่ดูคลิปนี้เนาะ ส่วนพวกเราพี่น้องชาวเกษตรเราก็ได้เห็นคลิปนี้แล้วก็สามารถนำไปทำตามนะครับไปดองไว้ไปหมักไว้นะครับ ไม่เสียหาย แต่กลับเป็นประโยชน์กับสวนของเราอีกด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปละครับร้อนมากเลยบ๊ายบายสวัสดีครับ